เช้าเช้าพามาชม พ่อพันธุ์นะครับนี่เจ้าแสนกลนะครับ อันนี้เจ้าสาเบิลนะครับสาเบิลนี่จะเป็นลูกลูกชิดนะครับงอนลูกชิดที่ใจลูกชนแสนชนล้านบ่อยๆนะครับแม่เขาจะเป็นสาเบิร์ดนะครับ ตัวนี้เพิ่งดึงตัวกลับมาจากสอเพบอยนะครับเห็นลูกชุดแรก มีทั้งเหลี่ยมมีทั้งแข้งนะครับเป็นมาล่อทุกตัวนะครับ ดึงกลับเข้าบ้านมีสุวรรณนะครับ ตัวนี้เท้าแสนคมนะครับ แชมป์สี่สิบล้านนะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าทองดำนะครับ ใจลูกเบอร์แข้งดีมากนะครับจิตใจดีนะครับ อันนี้จะเป็นพ่อเจ้าดีเซนนะครับ เพชรดำนะครับตัวนี้ลูกโงกุลนะครับ ได้ลูกเยอะแล้วครับ ตัวนี้เพชรน้อยนะครับ เพชรน้อยเป็นลูกบิ๊กกัปนะครับ แม่เป็นแดงปืนกล ตัวนี้สถิติแปดไฟนะครับซื้อมาห้าแสนนะครับ ลูกไก่ที่ผม ชุดโตสุด เอน่าจะสี่ห้าเดือนนะครับ อยู่กับลูกค้าหมดนะครับพวกนี้ผมทำลูกไก่นะครับ คนก็ซื้อ หมดตัวผมเองก็มีน้อยนะครับ ทีเด็ดตัวนี้ครับ